ท่านก็ต้องลองศึกษา พิจารณา เอาธรรมะเหล่านี้นะครับมาปฏิบัติในขณะจิตที่เรากำลังเดินทางไปในสังเวชนียสถานทั้งสี่ มันถึงจะเข้าในข้อที่ท่านจัดไว้ ว่าเมื่อทำความเห็นให้ถูกตรง ตายไปเมื่อกายแตกนะครับเราจะได้ขึ้นสู่สวรรค์วันนี้ก็ได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสกรรมการมหาเถรสมาคม จัดนำพาพวกเราเดินทางมา สี่สังเวชนียสถานรวมคณะติดตามที่ออกทุนทรัพย์เองก็เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันด้วยนะครับ ได้มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนำโดยท่านเจ้าคุณพระศรีวิสารคุณ ท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรธรรมถาวรท่านพระครูวรยานโกศลท่านมหาสมบัติด็อกเตอร์ ท่านพระครูสิริธรรมยานท่านพระครูธรรมธรคัมภีร์ท่านพระครูศรีวิสุทธิชยากร เอาละสิ มีอาจารย์แก้วนะครับ นะครับพระมหาคงวัดนะครับอันนี้ก็ว่าที่เจ้าอาวาสวัดไทย คุชราชนะครับ เพราะว่า หมายมั่นปั้นมือกันแล้วนะครับเราจะมาขอที่ดินที่คุชราชสร้างวัดไทยสักวัดหนึ่งนะหันซ้ายหันขวาไม่มีใครเป็นเจ้าอาวาสก็เจ้าพระคุณสมเด็จบอกว่าก็หลวงพี่บิ๊กนี่แหละ ฉันอาหารอินเดียได้อยู่แล้วสบาย แต่คุชราชห่างจากที่นี่ไปประมาณสัก สิบกว่าชั่วโมงเกือบยี่สิบชั่วโมงนะ กันดารเอาเรื่อง การเดินทางมาในแดนพุทธภูมินั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีหลายรูปแบบมีหลายคณะมีหลายลักษณะ เรียกว่าการสักการะบูชาการเข้ามากราบต้นพระศรีมหาโพธิ์การแสดงออกซึ่งความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแบบ ในวัฒนธรรมของแต่ละวัฒนธรรมนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน การสักการะบูชาในแบบของชาวพุทธเราเถรวาทก็อาจจะตั้งโต๊ะหมู่บูชาสวดมนต์ กราบไหว้ ในแบบของมหายาน ก็จะมีเรื่องของการสวดมนต์ประโคมดนตรี มีการกราบแบบอัสดารคัมภดิษฐ์คือกราบด้วยกายสัมผัสแปดจุด ลงไปยังพื้นดินนอนกราบราบลงไปกับพื้น นั่นก็เป็นศรัทธาของเขาบางคนตั้งใจมาเวียนเทียน มาเดินเวียนทักษิณาวัตรรอบพระมหาเจดีย์พุทธคยา หลวงพี่พระนวกะบางรูปเดินเดินอยู่ก็จะมีคนที่เดินเร็วๆผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างแต่งตัวหนาๆชนเราไปบ้าง กระแทกเราไปบ้าง อันนั้นก็ให้ทราบแล้วก็อย่าได้ไปโกรธเคืองเขา เพราะนั่นคือการกระทำกิริยาของบุญของเขา นะครับคือการเดินวนรอบทักษิณาวัตร ตั้งใจมาจากบ้านแล้ว ปีนี้ฉันลงมาจากภูเขาฉันลงมาจากทิเบตฉันลงมาจากฮิมาลัย ฉันจะมาเวียนเทียนรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ รอบกลางรอบเล็กรอบใหญ่ก็ว่ากันไป ห้าพันรอบ หมื่นรอบ หรือสามพันรอบแล้วแต่ที่เขาอธิษฐานมา นอกจากนั้นแล้วนะครับ เขายังรับฝากคนข้างบ้านมาด้วยนะครับ อย่างพวกเราเนี่ยเดินสามรอบก็หอบแล้ว เริ่มล้าแล้วเมื่อก่อนนี่คณะพระนวกะวปกเจ้าพระคุณสมเด็จจะบัญชาให้เดินรอบใหญ่เก้ารอบ เดี๋ยวนี้ก็สามรอบ แต่คน มหายานหรือคนทิเบตเขาจะตั้งจิตอธิษฐานเข้ามาอย่างตัวเขาเองเอาห้าพันรอบ คุณยายแก่ๆข้างบ้านถือเงินมาฝากสักร้อยรูปีสองร้อยรูปียายนะไม่มีโอกาสไปแล้วพุทธคยา ไม่ได้มีโอกาสไปทำการสักการะบูชา พระพุทธองค์ที่พุทธภูมิแล้วยายขอฝากเงินไปทำบุญด้วยแล้วก็ขอฝากเดินให้ยายสักร้อยรอบนะ แล้วก็รับฝากมา แล้วเขาเห็นศรัทธายาย แต่กว่าจะมาขึ้นเครื่องบินเนี่ยยายเยอะ ผมเคยถามนะครับบางคนเป็นหมื่นรอบนะครับที่รับมาเพราะฉะนั้นเขามีเวลาอยู่ยี่สิบวันสามสิบวัน เขาลงมาครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอยู่นานเขาก็เดินวนกันตลอดเวลา ตีสี่ห้าสิบนาทีเนี่ยบริเวณทางเข้าต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พวกเราเดินเข้าไปทุกวันนะครับ ท่านลองไปดูนะฮะวันหลังถ้ามีโอกาส กลับมา ประมาณสักตีสี่ครึ่งเนี่ยคนจะอยู่หน้าประตูทางเข้าต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นร้อยฮะเป็นร้อย เพื่ออะไรเพื่อให้สตาร์ทได้เร็ว อากาศยังหนาวเดินเร็วได้มีความสะดวกสบายผู้คนยังไม่มาก เขาก็จะเข้าไปทำการสักการะบูชา มีคนอธิษฐานมาแล้วจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นจบว่าไป เขาก็กระทำของเขาอยู่ต่อเนื่อง นี่คือการสักการะบูชาในรูปแบบต่างๆของชาวพุทธเรา แรกๆมาก็ไม่เข้าใจครับโอ้โหเสียงก็ดังเราอยากจิตเราก็ไปจำกัดเขา อย่าดังได้ไหม อย่าวุ่นวายได้ไหมอย่าเดินตัดเข้ามาได้ไหมอย่าเดินแทรกเข้ามาได้ไหม อย่างเรานั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยคนเวียดนามก็จะชอบเอาแบงค์เวียดนามมาหยอดให้เรา เมื่อก่อนก็กันทะเลาะกันตีกัน แต่พอเราเข้าใจว่าเป็นวิธีทำบุญของเขา เขาก็เดินแทรกเข้ามา แล้วก็เอาเงินมาวาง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 ไว้แต่ละคนอ่ะเราก็เข้าไปคุยเจรจาว่าฝากต่อๆได้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยไม่ถนัดที่จะให้ผู้หญิงเดินแทรกเข้าไประหว่างแถวของพระเขาก็เข้าใจครับก็ค่อยๆปรับจูนกันไป ทำความเข้าใจกันไปนี่คือการมาปฏิบัติในแดนพุทธภูมิที่เราจะเห็นถึง ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ใจเราเอง จิตเรามีความนิ่งจิตเรามีความ พอใจจิตเราดูตัวเราเองเราก็จะเห็น ธรรมะข้อต่างๆบังเกิดขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์สำคัญ ส่วนวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางหลังจากที่เรารับบิณฑบาตนะพระนวกะรับบิณฑบาตแล้วไปฉันเช้าเสร็จก็จะไปทำวัดสวดมนต์ แล้วก็กลับมาฉันเพล เมื่อฉันเพลเสร็จแล้วนะครับก็จะออกเดินทางไปยังเมืองราชคฤห์ เมืองหลวง ของแคว้นมคธในสมัยพุทธกาลนั้น ชา ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นพุทธมามกะ สำคัญนั่นก็คือพระเจ้าพิมพิสารอันเป็นแบบอย่างของพระมหากษัตริย์ชาวพุทธที่สืบทอดกันมาคือ ทรงไปด้วยธรรมะพระเจ้าพิมพิสารนั้นปฏิบัติธรรมในฐานะพระมหากษัตริย์ในฐานะพระราชาจนบรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน ท่านทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนายกที่ดินที่เป็นสวนไม้ไผ่ ที่เรียกว่าเวรุวันถวายให้เป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นวัดสำคัญคือเป็นที่ชุมนุมของพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในวันเพ็ญเดือนสามหรือวันมาฆบูชา จากนั้นเราจะได้ขึ้นไปเขาคิชกูฏซึ่งเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา ที่เป็นยอดเขาสูงสุดในเมืองราชคฤห์ในครั้งอดีตกาลนะครับ เราจะได้ชมวัด เวรุวันเราจะได้ชม นาง ล้วนแล้วแต่มีความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์พระพุทธองค์ก็ทรงให้ บัญญัติไว้เช่นนั้นเหมือนการบวชของเราก็จะเห็นว่าเราก็ทำตามลำดับยกเว้น รอบนี้ ละช้อนเนี่ยนะครับช้อนเล็กๆของเรารวมๆกันกับคณะติดตามทั้งหมดเกือบ แปดเก้าสิบคนเนี่ยก็โอ้โหเกือบครึ่งบาทแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ช้อนเล็กๆนะครับตักช้อนเล็กๆไม่ต้องสามทัพพีไม่ต้องโอ้เอาบุญใหญ่ขนาดนั้น นะ ช้อนเล็กๆของท่านเนี่ยไปรวมกันทุกองค์ทุกรูป ก็ปริมาณมหาศาล พอฉัน อันนี้พระก็เข้าสู่วันที่สามวันที่สี่แล้วนี่ก็ปรับตัวได้ ไม่ประมาทในบาตรแล้วนะครับผมบวชครั้งแรกในวปกรุ่นสิบห้า บิณฑบาต เราก็เคยบวชมาก่อนหน้านี้ก็รู้จักบาตรพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ดีเราประมาทไม่ได้แต่มีเพื่อนบางคนก็ประมาทในบาตร ดูในบาตรตัวเองแล้วโอ้โห คงไม่อิ่ม เอาสักครึ่งบาตร พอไปถึงตอนฉันจริงไม่หมดนะ แต่พออยู่วันวันหลังๆมาก็เริ่มคุ้นเคย เอาละครับตอนนี้ก็ มอบไมโครโฟนให้พิธีกรภาษาจีนต่อนะครับได้มาบรรยายอธิบายให้ความเข้าใจ เป็นนะ
首先，要跟大家讲早上好。今天呢是我们第三天啊，在在罗佛宫三十啊，第三十。那么今天呢，我们有每一天的比丘，新的比丘，总共就是一百一百十七位的新的比丘来托钵。各位呢要动这个，我们在佛教叫这个信仰，信仰心。在佛教里面呢，每天比丘们要早上要出来托钵，给机会给那个在家众来把那个东西要修的东西供养给比丘。所以今天我们要看到，就是你们在前面都是我们啊、呃、各位的那个居士来等比丘要供养的东西哦。
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุครับ